The Truth เจาะลึกจริง
มาติดตามเจาะลึกจริงค่ะทางด้านของอาจารย์เจตนะคะก็ฟาดพิธาค่ะชี้ตั้งรัฐบาลชั่วคราวทำไม่ได้อบรมหัวหน้าก้าวไกลรัฐธรรมนูญไม่เปิดช่องค่ะส่วนทางด้านของพี่ศรีนะคะก็ตืบซ้ำให้ลาออกทั้งพรรคค่ะ จากกรณีเมื่อวานนี้นะคะคือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนทางด้านของพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ได้มีการออกแถลงการณ์นำโดยนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรร่วมกันแถลงข่าวค่ะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกเนื่องจากการบริหารประเทศเกือบเจ็ดปีเต็มแต่การบริหารประเทศกลับล้มเหลวสร้างปัญหาและผลกระทบต่อประเทศรวมถึงสร้างความทุกข์ยากแก่ประชาชนเป็นวงกว้างโดยเฉพาะในวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่สามารถจัดการจัดหาวัคซีนกระจายวัคซีนและการฉีดวัคซีนได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ประเทศอยู่รั้งท้ายของภูมิภาครวมถึงการบริหารจัดการเรื่องเตียงทำให้ประชาชนนอนรอความตายอีกทั้งรัฐบาลกลับเป็นต้นตอการระบาดในหลายระลอกขณะที่การบริหารด้านเศรษฐกิจตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ล้มเหลวและฟื้นตัวช้าที่สุดในโลกขณะที่ทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมว่าวันนี้พิสูจน์แล้วว่าปัญหาประเทศที่ล้มเหลวอยู่ในขณะนี้ไม่ได้เป็นเพราะอำนาจเรื่องงบประมาณแต่เป็นเพราะความล้มเหลวไร้ความสามารถของพลเอกประยุทธ์จึงควรยุติบทบาทด้วยการลาออกหลังจากพลเอกประยุทธ์ลาออกให้มีการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า และแก้ไขรัฐธรรมนูญจากนั้นก็ยุบสภาล่าสุดค่ะทางด้านของนายเจษฎ์โทณวณิกอดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ได้กล่าวถึงข้อเรียกร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกจากตำแหน่งและรัฐบาลยุติบทบาทการบริหารประเทศรวมถึงเรียกร้องให้มีรัฐบาลชั่วคราวเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า และแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าตามกลไกของรัฐธรรมนูญยังกำหนดให้คณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่เป็นครม.รักษาการและให้รัฐสภาลงมติเลือกบุคคลให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากบัญชีของพรรคการเมืองซึ่งบุคคลที่มีสิทธิ์ถูกเสนอชื่อในรัฐสภาได้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งกรณีดังกล่าวต้องพิจารณาด้วยว่า สองร้อยห้าสิบ สวจะสนับสนุนบุคคลใดส่วนข้อเรียกร้องให้มีรัฐบาลชั่วคราวนั้น ตามรัฐธรรมนูญไม่เปิดช่องให้ อีกทั้งหากครม.รักษาการลาออกยังกำหนดให้ปลัดกระทรวงทำหน้าที่การบริหารราชการแทน เมื่อถามว่าหากให้ปลัดกระทรวงเป็นครม.แทนจะตอบโจทย์การเมืองของฝ่ายค้านหรือไม่ นายเจตกล่าวโดยเชื่อว่าไม่ตอบโจทย์ของฝ่ายค้าน เพราะฝ่ายค้านต้องการทำหน้าที่เอง กรณีของความเป็นไปได้ในรูปแบบของรัฐบาลแห่งชาติ นายเจตกล่าวว่าต้องพิจารณาเงื่อนไขอื่นๆประกอบเช่น พรรคเพื่อไทยสามารถร่วมกับพรรคพลังประชารัฐได้หรือไม่ การตั้งรัฐบาลรอบดังกล่าวจะให้ใครเป็นนายก พรรคพลังประชารัฐจะยอมหรือไม่ ทั้งนี้เงื่อนไขของรัฐบาลแห่งชาติที่ตนมองคือการได้รัฐบาลผสมขนาดใหญ่ แต่ต้องถามว่าใครจะเอาด้วยหรือไม่ หรือต้องการใช้แนวทางยึดอำนาจ ฉีกรัฐธรรมนูญ และให้พรรคฝ่ายค้านเช่นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีจะยอมหรือไม่ หากยอมเท่ากับว่าต้องการแสวงหาอำนาจโดยมิชอบ ผมมองว่าข้อเสนอของพรรคฝ่ายค้านเรื่องการเปลี่ยนรัฐบาลไม่มีวิธีทางอื่น นอกจากการเดินตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน แต่เป้าหมายที่เขาต้องการคือต้องการเป็นเอง ซึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นนั้นผมเชื่อว่าจะทำให้บรรยากาศการเมืองเป็นปัญหา เพราะคือการเปลี่ยนม้ากลางศึก ทางด้านของนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมาย พรรคพลังประชารัฐ ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทางด้านพรรคร่วมฝ่ายค้าน ร่วมกันแถลงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกว่า เขาแถลงแบบนี้มาตั้งแต่หลังเลือกตั้งมา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะพูดโดยสิ่งที่ตนเองต้องการอยากจะทำ ซึ่งก็ไม่น่าจะทำได้ เพราะไม่น่าจะผ่านความเห็นชอบพ้องต้องกันของสมาชิกสภา เป็นความต้องการที่ไม่น่ามีผลอะไร ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นั้นต้องคำนึงถึงสมาชิก สส และสว ที่จะต้องออกเสียงให้ความเห็นชอบว่าเห็นด้วยหรือไม่ หากมีผู้เห็นด้วยถูกต้องเพียงพอตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็สามารถแก้ไขได้ หากแต่จะเอาความต้องการของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือพรรคใดพรรคหนึ่งไม่สำเร็จ เช่น การจะไปได้ประโยชน์และไปลดอำนาจฝ่ายอื่นเขาก็แก้ไม่ได้ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วย ขณะที่ทางด้านของนายศรีสุวรรณจันยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่า ถ้าคนไทยส่วนใหญ่ยื่นคำขาดว่าพรรคก้าวหลังลงคลองต้องลาออกทั้งพรรคล่ะ เพราะวันๆไม่คิดหรือทำหาอะไร เอาแต่ประกันตัวพวกกระทำความผิดกฎหมายจะได้ไหมครับ และยังระบุข้อความในภาพอีกว่าพิธายื่นคำขาดประยุทธ์ต้องลาออกทันที เพื่อเปิดทางตั้งรัฐบาลใหม่กู้วิกฤตชาติ แต่ผมว่าประเทศไทยจะหมดวิกฤตทันทีที่พรรคนี้ถูกยุบอีกรอบ